พระแท้คนเกย์ สิบสอง เมษายน สองห้าหกแปด ที่ เอ็มโคเทีย คนดูสักสามสิบคนได้ไหม สามทุ่มครึ่งแล้ว หนังสองชั่วโมง สองชั่วโมงเต็มๆ ไปไหนวะ สองชั่วโมงเต็มๆนั่นหนัง ตั้งแต่ทุ่มยี่ห้า ยันสามทุ่มยี่สิบหก พระแท้คนเกย์ เขาให้ผู้สูงอายุดูฟรี อายุตั้งแต่ หกสิบขึ้นไปดูฟรี สี่วัน เมเจอร์ทุกสาขา ทั่วประเทศหมื่นคน กำลังเดินทางกลับ นี่ มีคนปะปาย ไม่รู้ห้างปิดกี่ทุ่ม ห้างเอ็มโพเทียนะ อยู่ใกล้ๆบ้าน เฮ้ยนกร้อง นกร้อง นกร้อง เออวันนี้ไม่ปวดขาเลยวะดีเว้ย ทายาไปครั้งเดียว บี ที เอส นี่บอกตรงไป บี ที เอส นั่งรถไฟฟ้ามานะ กินกาแฟไปแก้วเดียวหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็นั่งรถไฟฟ้ามา รถไฟฟ้าขึ้นฟรีนะ ใช้บัตรประชารัฐ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ลุงตู่ออกให้ ขึ้นรถไฟฟ้ารถเมล์ รถไฟ ได้เดือนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ไอ้ยอดตรงนี้มัน คนจะใช้น้อยนะ มันจะเหลือทุกปีอ่ะ มันก็เอาไปแจกอย่างอื่นเวลามันเหลือ นี่เมื่อกี้ก็มาอย่างเนี้ย ออกจากบ้านมาตั้งแต่ห้าโมงครึ่ง เมื่อกี้มาถ่ายรูปตรงเนี้ย เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า อ้าวอ๋อใช่เมื่อกี้ออกตรงนู้น